มวลน้ำจำนวนมากถูกปล่อยออกมาให้ไหลท่วมเต็มโคลอสเซียม ไม่เคยมีการประลองครั้งไหนจะตื่นตาตื่นใจเท่ากับครั้งนี้ ผู้คนจำนวนมากจากทั่วทุกสารทิศต่างแห่มาดูการประหารสุดน่าสะพรึงกลัวนี่ และเมื่อน้ำเจิงนองเต็มโคลอสเซียม เรือที่บรรทุกเหล่านักโทษก็ถูกปล่อยออกมาแล้ว บนเรือมีกงสุลมาซัสและวุฒิสมาชิกผู้ทรยศ และคนที่ถูกมัดอยู่ตรงหัวเรือนั่น คือนางสนมของโดมิเทียน ที่แอบไปหลับนอนกับชายอื่น โดยไม่ได้รับอนุญาต ไม่นานหลังจากนั้น ฝูงจระเข้ยักษ์ที่หิวโหย ก็ถูกปล่อยเข้ามาในลานประหาร พวกมันว่ายวนไปมารอบๆ เหล่านักโทษหนีไปไหนไม่ได้ทำได้แค่ยืนดูอสูรกายยักษ์ที่จ้องจะเขมือบพวกเขา เรือของพวกนักโทษถูกทำให้รั่ว น้ำไหลเข้ามาในเรือเป็นจำนวนมาก และกำลังจะจมในอีกไม่ช้า เหล่าผู้ชมบนอัศจรรย์ต่างส่งเสียงเชียร์อย่างบ้าคลั่ง เมื่อเห็นจระเข้ยักษ์พุ่งขึ้นมากัดขย้ำวุฒิสมาชิก แล้วลากเขาลงไปกินในน้ำ ฝูงจระเข้ทะยานขึ้นมากัดกินเหล่านักโทษอย่างบ้าคลั่ง และแล้วก็ถึงคราวนางสนมของโดมิเทียน ที่ถูกมัดติดกับเรือไว้ จระเข้ยักษ์ว่ายมาหาเขาอย่างช้าๆ ก่อนจะพุ่งขึ้นมากัดแล้วบิดหัวเขาจนขาดสะบั้นต่อหน้าต่อตาโดมิเทียน สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่แมวบังสปอย เมื่อราชาจับได้ว่ามีคนทรยศและคิดจะโค่นล้มอำนาจ ราชาจึงคิดค้นเกมประหารสุดโหดเหี้ยม เพื่อกำจัดคนทรยศกับ Those About to Die เรื่องราวจะสนุกสุดมัน และตื่นเต้นขนาดไหนนั้น ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปรับชมพร้อมกันเลยครับ ณ อาณาจักรโรมันคริสต์ศักราช 79 เป็นยุคสมัยของจักรพรรดิเวสเปอร์เซียน แห่งราชวงศ์เฟเวียนัส และบุตรชายทั้งสองของเขา ไททัสที่เป็นคนพี่ และโดมิเทียนที่เป็นคนน้อง โดยยุคสมัยของกษัตริย์เวสเปอร์เซียน เป็นยุคหลังจากจบสงครามสี่จักรพรรดิเวสเปอร์เซียนเป็นฝ่ายชนะ และปกครองโรมันในยุคนั้น แม้สงครามจะจบลงแล้ว แต่ผลกระทบจากสงครามยังคงมีอยู่ ประชาชนอดอยากขาดแคลนเสบียงอาหาร และการเมืองการปกครองก็เปราะบางมาก มีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนหรือถ่ายโอนอำนาจได้ทุกเมื่อ แต่ถึงกระนั้นเวสเปอร์เซียนก็ยังมั่นใจว่าอาณาจักรของเขาจะต้องยิ่งใหญ่และคงอยู่ไปอีกหลายศตวรรษ แม้จะอยู่ในช่วงเวลาที่ทุกข์ยาก แต่ชาวโรมันก็ยังคงแสวงหาความสุขและความตื่นเต้น และความบันเทิงในยุคนั้นจะเป็นอะไรไปไม่ได้ นอกจากเกาะขอบลานประลองชมการต่อสู้ในสนามรบกลาดิเอเตอร์ และพนันการแข่งรถม้า chariot racing ที่สนามแข่งเซอร์คัสแม็กซิมัสและแม้การประลองกลาดิเอเตอร์ระหว่างนักรบกับนักรบด้วยกันนั้นจะได้รับความนิยมมาก แต่มันควรจะหาคอนเทนต์ที่ลุ้นระทึกและตื่นเต้นมากกว่านี้ ชาวโรมันจึงส่งทาสของพวกเขาไปจับสัตว์ร้ายนานาชนิดจากทั่วทุกทวีปที่พวกเขาจะไปได้มาต่อสู้ในสนามรบกลาดิเอเตอร์ และสัตว์ดุร้ายที่เหล่าทาสกำลังช่วยกันจับในตอนนี้ คือสิงโตเผือกแห่งทวีปแอฟริกาเหนือ ซึ่งกว่าจะจับเจ้าป่าตัวนี้ได้ เหล่าทาสก็โดนขย้ำคอไปหลายคนเลยแหละครับ แต่ในที่สุดพวกเขาก็จับสิงโตเผือกได้ และส่งตัวมันไปยังกรุงโรมัน เพื่อเตรียมต่อสู้ในสนามรบกลาดิเอเตอร์ โดยโดมิเทียน บุตรชายคนเล็กของราชาเวสเปอร์เซียน ได้กุเรื่องและบอกกับทหารว่ากลุ่มผู้อพยพที่ตั้งแคมป์อยู่ในกรุงโรมัน วางแผนที่จะลอบสังหารภรรยาของพี่ชายเขา โดมิเทียนจึงออกคำสั่งให้ทหารไปจับคนกลุ่มนั้นนำตัวไปขังไว้ในสนามรบกลาดิเอเตอร์ เพื่อให้เหล่าผู้อพยพโดนสิงโตเผือกกัดขย้ำนี่เป็นแผนการของโดมิเทียนคนเดียวล้วนๆ ไททัสที่เป็นพี่และภรรยาไม่ได้รู้เรื่องด้วย พวกเขามารู้ก็ตอนที่นั่งดูอยู่บนอัฒจันทร์แล้ว เหล่าชาวบ้านที่กำลังดูอยู่นั้นตะโกนออกมาด้วยความสะใจ แต่ไททัสและภรรยาทนดูไม่ได้ และสั่งให้หยุดการแสดงเดี๋ยวนี้ ไททัสเหลือบไปเห็นน้องชายของเขา และเขารู้ดีว่านี่คือฝีมือของน้องชายเขาแน่ๆ ไททัสบุกเข้าไปในห้องของโดมิเทียน แล้วกะจะสังหารโดมิเทียนซะ แต่โดมิเทียนก็บอกว่าคนกลุ่มที่ข้าส่งไปให้สิงโตเขมือบนั้น คิดจะลอบสังหารเมียของพี่ ข้าเลยส่งพวกมันไปให้สิงโตปลิดชีพ และชาวเมืองก็สนุกกับการที่เห็นพวกมันโดนฆ่า ถือเป็นการประหารต่อหน้าสาธารณะ เป็นบทลงโทษที่สาสมแล้ว แน่นอนว่าไททัสไม่ได้ปักใจเชื่อสิ่งที่น้องชายของเขาพูด แต่เขาก็เห็นแก่ความเป็นพี่น้องและไว้ชีวิตโดมิเทียน โดยหลังจากเหตุการณ์นี้ผ่านไปไม่นานนัก ภูเขาไฟวิสุเวียสก็เกิดระเบิดขึ้น แม้กรุงโรมันจะไม่โดนแผดเผาด้วยลาวาร้อนๆ แต่เขม่าวควันจากภูเขาไฟระเบิดก็กระจายฟุ้ง ปกคลุมไปทั่วทั้งกรุงโรมัน ส่งผลให้อากาศเป็นพิษและหายใจลำบากมาก โดยไททัสก็ได้รับฟังข่าวจากทหารของเขาว่าตอนนี้ปอมเปอีกับเฮอร์คูเลเนียมล่มสลายแล้ว สองเมืองนั้นถูกลาวาจากภูเขาไฟวิสุเวียสแผดเผาจนมอดไหม้ ในขณะที่ไททัสและกองทัพกำลังหาทางช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากภูเขาไฟระเบิดนั้น กงสุลมาซัสผู้ที่คิดจะทรยศและวางแผนจะยึดอำนาจมาหลายปีแล้ว ก็ใช้โอกาสนี้พูดยั่วยุและโน้มน้าวให้เหล่าวุฒิสมาชิกเข้าร่วมกับเขาเพื่อโค่นล้มราชวงศ์เฟเวียนัส และแต่งตั้งตนเป็นราชาองค์ใหม่ กงสุลมาซัสพูดแผนการทรยศออกมาจนหมดเกลี้ยง โดยที่ไม่รู้เลยว่าไททัสและโดมิเทียน ราชาที่ตนคิดจะโค่นล้มแอบฟังอยู่ในท่อระบายน้ำใต้ฝ่าเท้าของเขา และเมื่อไททัสได้ยินแผนการทั้งหมดแล้ว เขาก็สั่งให้ทหารบุกไปจับกงสุลมาซัสและหัวหน้าวุฒิสมาชิกทอเรียวและเซพันเซียส เพื่อนำไปประหารเป็นการเชือดไก่ให้ลิงดู วุฒิสมาชิกคนอื่นจะได้ไม่กล้าทรยศ และก็เป็นอีกครั้งที่โดมิเทียนสั่งให้คนของเขาคิดคอนเทนต์ออกแบบการประหารคนทรยศให้ประชาชนชาวโรมันได้ตื่นเต้น มวลน้ำจำนวนมากถูกปล่อยออกมาให้ไหลท่วมเต็มโคลอสเซียม ไม่เคยมีการประลองครั้งไหนจะตื่นตาตื่นใจเท่ากับครั้งนี้ ผู้คนจำนวนมากจากทั่วทุกสารทิศต่างแห่มาดูการประหารสุดน่าสะพรึงกลัวนี่ และเมื่อน้ำเจิงนองเต็มโคลอสเซียม เรือที่บรรทุกเหล่านักโทษก็ถูกปล่อยออกมาแล้ว บนเรือมีกงสุลมาซัสและวุฒิสมาชิกผู้ทรยศ และคนที่ถูกมัดอยู่ตรงหัวเรือนั้น คือนางสนมของโดมิเทียน ที่แอบไปหลับนอนกับชายอื่น โดยไม่ได้รับอนุญาต ไม่นานหลังจากนั้น ฝูงจระเข้ยักษ์ที่หิวโหยก็ถูกปล่อยเข้ามาในลานประหาร พวกมันว่ายวนไปมารอบๆ เหล่านักโทษหนีไปไหนไม่ได้ ทำได้แค่ยืนดูอสูรกายยักษ์ที่จ้องจะเขมือบพวกเขา เรือของพวกนักโทษถูกทำให้รั่ว น้ำไหลเข้ามาในเรือเป็นจำนวนมาก และกำลังจะจมในอีกไม่ช้า เหล่าผู้ชมบนอัศจรรย์ต่างส่งเสียงเชียร์อย่างบ้าคลั่ง เมื่อเห็นจระเข้ยักษ์พุ่งขึ้นมากัดขย้ำวุฒิสมาชิก แล้วลากเขาลงไปกินในน้ำ ฝูงจระเข้ทะยานขึ้นมากัดกินเหล่านักโทษอย่างบ้าคลั่ง และแล้วก็ถึงคราวนางสนมของโดมิเทียนที่ถูกมัดติดกับเรือไว้ จระเข้ยักษ์ว่ายมาหาเขาอย่างช้าๆ ก่อนจะพุ่งขึ้นมากัดแล้วบิดหัวเขาจนขาดสะบั้นต่อหน้าต่อตาโดมิเทียน ตอนนี้เหลือเพียงกงสุลมาซัสเพียงคนเดียวแล้วที่ยังเหลือรอด แต่แล้วเพียงไม่กี่วิต่อจากนั้นจระเข้ยักษ์ก็ตรงเข้ารุมเขมือบเขา พวกมันรุมกัดขย้ำแล้วลากเขาลงไปเขมือบต่อใต้น้ำ ประชาชนต่างเฮฮาอย่างสะใจ เมื่อเห็นเหล่านักโทษโดนจระเข้เขมือบจนหมดเกลี้ยง เวลาต่อมาหลังจากโชว์จบลงแล้วเหล่าทหารก็ช่วยกันต้อนจระเข้กลับเข้าไปในบ่อเลี้ยง และนี่ก็คือบทลงโทษสุดโหดของชาวโรมันในยุคสมัยของจักรพรรดิเวสเปอร์เซียน เป็นส่วนหนึ่งจากซีรีส์ Those About to Die ซีรีส์ที่จะตีแผ่สงครามภายในประเทศ การแย่งชิงอำนาจ และเกมการเมืองสุดปั่นป่วนของชาวโรมันในยุคนั้น ถ้าเพื่อนๆชอบแนวนี้ก็ลองไปรับชมกันได้ ก็จบกันไปแล้วครับกับ Those About to Die เพื่อนๆสามารถสนับสนุนค่าขนมแมวเลียให้หนอนๆ โดยการกดสั่งซื้อสินค้าได้ที่ลิงก์ที่ใต้คลิปได้นะครับสำหรับคลิปนี้เพื่อนๆรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยครับ และเช่นเคยครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในช่องแมวบัง และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป และถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดกระผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย